ความตื่นเต้นของฟุตบอลเอเชียกำลังจะเกิดขึ้น วันนี้เย็นนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทย จะพบกับไต้หวัน-จีนไทเปในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด การแข่งขัน ที่ไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบความสามารถของทีมชาติไทย แต่ยังเป็นโอกาสในการเข้าถึงฝันใหญ่ของฟุตบอลเอเชียคุณพลาดไม่ได้เลย แต่ที่น่าสนใจคือ สถิติการพบกันระหว่างทั้งสองทีมมีอะไรบ้าง และทำไมนักฟุตบอลหลายคนก็ยังคงติดตามการแข่งขันนี้อย่างใกล้ชิด สำหรับผู้ที่ต้องการติดตามการแข่งขันนี้สดๆ คุณสามารถดูบอลสดผ่านลิงก์ที่ให้ไว้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช สปอร์ต สแลช ฟุตบอล สแลช ที พี เอส สแลช หรือผ่าน YouTube บี จี Sport เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช วอทช์ question mark v เท่ากับ โอ บี underscore พี เอช เค เอส โอ เอล เอส ได้เลยโดยการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบนสนามไทเปมูนิซิปัลสเตเดียม แล้วทำไมการแข่งขันนี้จึงสำคัญ เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่แค่การแข่งขันทั่วไป แต่เป็นเวทีให้ทีมชาติไทย แสดงศักยภาพและความพร้อมในการเข้าสู่การแข่งขันระดับสูงขึ้น การชนะในรอบคัดเลือกนี้จะเป็นก้าวสำคัญสู่ความสำเร็จในอนาคต สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดระหว่างไต้หวัน-จีนไทเปและทีมชาติไทยคืออะไร เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกไทย สองถึงศูนย์ ไต้หวัน สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระชับมิตร อุ่นเครื่อง ไต้หวัน สองถึงสอง ไทย สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระชับมิตร อุ่นเครื่อง ไทย ศูนย์ถึงหนึ่ง ไต้หวัน สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไทย สี่ถึงสอง ไต้หวัน สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไต้หวัน ศูนย์ถึงสอง ไทย คำถามที่น่าสนใจคือจากสถิติเหล่านี้เราสามารถวิเคราะห์ได้อย่างไรว่าทีมชาติไทยมีโอกาสชนะในการแข่งขันนี้มากน้อยแค่ไหน และคุณคิดว่าจุดแข็งหรือจุดอ่อนของทีมชาติไทยคืออะไร อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเปิดการสนทนาที่น่าสนใจกันเถอะ อ่านต่อเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทียบสถิติก่อนเกม ไต้หวัน เวอร์ซัส ไทย คัดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด วันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกสิบแปด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช สปอร์ต สแลช หนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่ง สแลช และสรุปตารางคะแนน ทีมชาติไทย หลังเปิดบ้านชนะไต้หวันคัดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช สปอร์ต สแลช หนึ่งหกหนึ่งหกศูนย์หกสี่ สแลช